สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 กันยายน 2568 นะคะ แม่เพ็ญก็อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ FC หน้าบ้านก็ยังบ่ได้กวาดค่ะ ใบตะกบเต็มหน้าบ้านอยู่ค่ะ <laughs> เฮ็ดแต่งาน ตื่นมาเฮ็ดงมอัน เฮ็ดข้าวต้ม ห่อข้าวต้ม นึ่งข้าวต้มเรียบร้อยแล้ว จั่งมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดงานนะคะ แล้วก็นี่แหละ หน้าบ้านยังบ่ได้ออกมากวาดมาเก็บอยู่เนาะ เฮ็ดแต่ทางหลังบ้าน <laughs> อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องไปตามเอาแนวทางนะคะ ซื้อเลขไม่ติด 3 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยของอาจารย์ไสว เพิ่นส่งมาให้แล้วเนาะ เพราะว่ามี FC ทางช่องขอมาหลายแฮงเนาะ ปี 68 หลุดไปสองงวดแล้วนะคะ แต่ว่าเข้ามาติดต่อกันนี่เนาะ FC คงจะเห็นนำกันแล้ว แม่เพ็ญลงคลิปให้ทุกงวดนะคะ ยังบ่พลาดเลยนะคะ ดอกเอื้อง กล้วยไม้แม่เพ็ญกำลังเป็นดอกค่ะ พุ้นนะ ข้างบนกำลังจีดอก สวยงามมากค่ะ เห็นดอกไม้ออกดอกก็ดีใจค่ะ ผู้ปลูกเนาะ ผู้ปลูกนี่เห็นดอกไม้ออกดอกดีใจ ดีใจเด้ นี่ค่ะ อันนี้บานแล้ว กำลังออกดอก จีออกดอกสะพรั่นแล้ว ดอกไม้ กล้วยไม้แม่เพ็ญนะคะ มาเบิ่งชมหน้าบ้านก่อนนะคะ เพราะว่ายามใดก็ก้มเบิ่งแต่ตัวเลขหลาย หลงๆ ลืมๆ สมองก็เบลอไปเบิดเนาะ อย่าลืมเด้อ เข้ามาให้กำลังใจแม่เพ็ญด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้รัวๆ ด้วยจ้า ดอกกุหลาบกำลังจี สิเอาสิย้ายเอาไปใส่ไว้ทุ่งนาอยู่ค่ะ ดอกกุหลาบมัน เพราะว่ามันจะเป็นต้นใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกใส่ดินเลย ใส่ทุ่งนาค่ะ ริมฮั้ว ที่ว่าทุ่งนากำลังขุดสระเลี้ยงปลานั่นแหละ สิอันนั้น ปีหน้าก็สิได้เริ่มไปจัดแจงนะคะ ว่าจะไปอยู่ทุ่งนาพุ้นละ เพื่อว่าอยากปลูกผักปลูกหญ้าได้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนาะ พอได้เก็บกินเช้าแลงซี้นะ นะคะ อยู่นี่มันบ่มีหม่องเฮ็ดเนาะ อยู่พุ้นนี่ตื่นเช้าเฮ็ดแต่เช้า แลงมาห่มแดดอ่อนแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้นะเนาะ ว่างๆ จากเฮ็ดคลิปแล้วก็เฮ็ดได้นะ เฮาอยู่ในบ้านสิออกไปก็ขี้คร้านลางเทื่อน่ะเนาะ ยามแดดก็ว่าแดด สั่วสิแดดสิห่มก็ค่ำแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยบ่มีโอกาสนะ ก็เฮ็ดอยู่ ได้เฮ็ดหน่อยๆ บ่ได้เฮ็ดเต็มที่ซี้นะ อ่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญพา FC ทางช่องเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ ซื้อเลขไม่ติด 3 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย แล้วก็ไปอาจารย์ตี๋แปดริ้ว งวดที่แล้วเพิ่นส่งเลขมาให้แม่เพ็ญบนอย่างเดียวเข้านะคะ แต่ว่า แล้วก็มีเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างให้วิ่ง 3 เม็ดเดียวมางวดที่แล้วนะคะ แม่เพ็ญก็บ่สนใจเนาะ เพิ่นส่งมาให้แม่เพ็ญบ่สนใจ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างวันที่ 13 เนาะ เพิ่นจะส่งมาให้แม่เพ็ญนะคะ อาจารย์ตี๋แปดริ้วเนาะ ค่ะ แล้วก็จะมีของแอดมารวยด้วยนะคะ ในคลิปนี้ไปเบิ่งนำกันว่าสามสำนักนี้จะให้ตัวใดมา ให้ FC ได้เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ ตามนี้ค่ะ อ่ะ นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญให้ FC ทางช่องเบิ่งผลรัฐบาลไทยของอาจารย์ไสวงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 กันนะคะ นี่ค่ะ เลขติด 3 ตัวนะคะ ของอาจารย์ไสวยังเข้าอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็มาด้วยกันอีกเนาะค่ะ งวดนี้ งวดวันที่ 1 กันยายน 2568 ก็มาด้วยกันอีก ก็คือมาที่ 56 บนนั่นเองเนาะ เนี่ยค่ะ เพิ่นก็จับคู่ให้เข้าอยู่นะคะ 6556 เนาะ ส่วนเลขตัวประกบล่าง มา 1 นะคะ FC ของอาจารย์ไสวก็ถือว่าเข้าดีนะคะ ผู้ใดมีตัววิ่งตัวรูดดีๆ เด็ดๆ ให้เอามาจับใส่สามตัวนี้นะคะ ก็แต่ว่าให้ระวังว่าสามตัวนี้ก็ชอบมาด้วยกันนะคะ คืองวดนั้นเนาะ ออก 234 นั่นแหละเนาะ 432 บ่ ก็มาด้วยกันทั้งสามตัวนะคะเนาะ แล้วก็งวดก่อนก็มาด้วยกัน โอ้ เข้าดีค่ะ FC แม่เพ็ญคิดว่าปี 68 นี้หลุดแค่สองงวดนะคะ ที่เพิ่นให้แม่เพ็ญมาลง เพราะว่าอาจจะบ่ดังเนาะ เพราะว่าช่องแม่เพ็ญเป็นช่องน้อยๆ คนเบิ่งบ่หลาย คนติดตามบ่หลายจั่งซี้นะ ส่วนของแอดมารวยงวดที่แล้วให้มาหลุดนะคะ บ่เข้า อ่ะ เฮากะมาเบิ่ง เดี๋ยวแม่เพ็ญทวนคืนให้เนาะค่ะ ของเขาฝากมา แม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้ว แต่ว่าแม่เพ็ญจะเอามาทวนคืนให้อีกเทื่อนึงนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะบ่เห็นเนาะ แม่เพ็ญลงคลิปไปแล้ว ของเขาฝากมาให้วิ่งรูดบนล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 วิ่งรูดบนล่างเด่น 2 กับ 3 ชุด 3 ตัวบน 326 128 ชุด 2 ตัวบนล่างให้ 26 36 27 37 งวดที่แล้วของเขาฝากมาเข้าที่ 56 ตรงๆ เนาะค่ะ ของเพิ่นนี่จะบ่เปลี่ยนแปลงตัวเลขเนาะ มีแค่โค้งสุดท้ายแล้วเพิ่นจะเน้นมาให้เท่านั้นนะคะ ส่วนของหลวงตาวิ่งรูด 1 กับ 2 บนล่างนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นให้มานะคะ ก็ชุด 3 ตัวบนให้ 217 กับ 128 ชุด 2 ตัวบนล่าง 17 27 กับ 18 28 นั่นเองค่ะเนาะ ของหลวงตาแม่เพ็ญก็ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ กะมาทวนคืนให้เบิ่ง ส่วนของตาปากน้ำโพวิ่งรูด 5 กับ 8 บนล่าง ชุด 3 ตัวบน 851 584 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 51 81 54 84 นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของตาปากน้ำโพเนาะ รัฐบาลไทย ส่วนเลขล่างของพ่อเกรียงนะคะ ให้วิ่งรูดบนล่างเด็ด ขอโทษหลายๆ วิ่งล่างอย่างเดียวนะคะ เด่นที่ 9 กับ 0 หลักหน่วยล่างมี 5 6 7 8 หลัก 10 ล่างมี 9 กับ 0 งวดนี้เลขเด่นที่ 9 7 0 7 0 6 ชุดกัน 9 6 0 8 9 0 9 2 นะคะ เพิ่นว่าเลขเพิ่นเลขล่างเพิ่นสองสูตรชนกันที่ นี่ค่ะ ชนกันที่ 97 07 กับ 08 นี่เนาะ เลขที่ชนกันล่างนะคะ สองสูตรเพิ่นคำนวณมาออกมานะคะ ชนกันที่สามคู่นี้นะคะ ส่วนมาแล้วเนาะ อันสี่สำนักที่แม่เพ็ญนำเสนอให้เมื่อกี้ก็ได้ลงคลิปไปแล้ว บัดนี้มาเอาของอาจารย์ตี๋แปดริ้วก่อนนะคะ เพราะว่าอาจารย์ตี๋แปดริ้วเพิ่นให้แม่เพ็ญมาอยู่เนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้นะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะเอามาลงให้ งวดนี้บ่แม่นคลิปนี้เนาะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 เนาะ แม่เพ็ญจะเอาแนวทางของอาจารย์ตี๋แปดริ้วมานำเสนอให้กับ FC ทางช่องเพื่อไปเป็นแนวทางกันนะคะ สำหรับอาจารย์ตี๋แปดริ้ว วิ่งบนให้มา 6 เม็ดเดียวนะคะ หลักร้อยบนก็จะมี 4 กับ 9 หลัก 10 บนมี 6 กับ 0 หลักหน่วยบนมี 7 8 2 ชุด 3 ตัวบน 4 6 7 เม็ดเดียวนะคะ ชุด 3 ตัวบน 4 6 7 เม็ดเดียว เลขที่เพิ่นมักนะคะ เพิ่นว่าเด่น แล้วก็ชุด 2 ตัวบนเด่นที่ 6 7 นะคะ เน้นที่ 6 7 เม็ดเดียว รองก็เป็น 68 กับ 69 นะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักตามที่เพิ่นตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้ออกมาให้ก็เบิ่งเอานะคะ หลักร้อยก็มี หลัก 10 ก็มี หลักหน่วยก็มีนะคะ เนาะ อันนี้เป็นของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว แคปหน้าจอเด้อค่ะ บนอย่างเดียววิ่ง 6 เม็ดเดียวนะคะ หลักร้อยบนมี 4 กับ 9 หลัก 10 บนมี 6 กับ 0 หลักหน่วยบนมี 7 8 2 ชุด 3 ตัวบน 4 6 7 ชุด 2 ตัวบนมี 6 7 6 8 6 2 เน้นที่ 6 7 เม็ดเดียวนะคะ ของแอดมารวยงวดนี้บ่ได้ให้มาหลายคู่นะคะ จับคู่มาให้เลยค่ะ จับคู่ชุด 3 ตัวบนให้มา 598 กับ 459 นะคะ ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ FC 98 95 ก็ตัวใดบ่มีในนี้ก็อยู่ในชุด 3 ตัวก็เบิ่งเอาพิจารณาเอานะคะ ถ้ามักก็ตามเนาะ ก็เอาไปตัดเล่นเอาเด้อจ้าเนาะ เดี๋ยวจะว่าบ่ตัดเล่นเสียดายเนาะ นี่งวดที่แล้วเพิ่นให้มาหลุดนะคะ วิ่ง 9 เม็ดเดียวบ่มานะคะ 9 ผู้ใดแม่เพ็ญก็มัก 9 คือกันค่ะ งวดที่แล้วบ่มาเลยเนาะ นะ งวดนี้ให้ สามตัวบนมา 598 กับ 459 ชุดสองตัวบนล่างนะคะ สองตัวบนล่างมี 98 กับ 95 นั่นเองเนาะ ของแอดมารวยค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ ไปเอาเพนเพิร์ดไป ในห้อง คำแพงแกงส้มเนาะ แคปหน้าจอได้หรือยัง สองตัวบนล่าง 98 กับ 95 สามตัวบน 598 กับ 459 นะคะ มาเบิ่งของอาจารย์ไสวงวดนี้ เลขติดสามตัวบนล่างนะคะ ให้มามี 3 4 5 อาจารย์ว่างวดนี้เลขชนกันที่สี่สูตรนะคะ ก็คือชนกันที่ 3 กับ 4 อาจารย์ไสวเพิ่นว่าเนาะ ชนกันที่ 3 กับ 4 สี่สูตรเนาะ ส่วนตัวเลขที่เพิ่นมักเพิ่นชอบนะคะ เลขที่ติด 4 เพิ่นมักติดล่างนะคะ 4 ติดล่างเนาะค่ะ 3 กับ 5 ติดบน ชอบบนนะคะ เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าบนล่างไว้ละดีที่สุดเนาะค่ะ FC แต่ว่าอันนั้นเป็นเลขชอบส่วนตัวของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะจับคู่ออกมาให้ FC ทั้งช่องได้เบิ่งกันก็มี 03 04 05 93 94 95 13 14 15 23 24 25 เนาะ ก็พิจารณาเอา ถ้าบ่มักอยู่ในนี้ ผู้ใดมีตัววิ่งตัวรูดดีๆ ก็เอามาจับใส่เอานะคะ ส่วนเลขที่ชนกันเพิ่นก็จะเอาออกมาสิค่ะ เป็นกันเบิ้ลไว้เนาะค่ะ เป็นเลขติดเบิ้ลไว้ 33 44 55 นะคะ เพิ่นมีชุดสามตัวบนมาฝากด้วยก็คือ 543 นั่นเองค่ะเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์ไสวที่ทุกคนรอคอยเนาะค่ะ ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย ก็คืองวดนี้เด่นที่ 3 4 5 นะคะ มาสามตัว 3 4 5 งวดที่แล้ว 4 5 6 เนาะค่ะ งวดที่แล้ว 4 5 6 เนาะ มาด้วยกัน 5 6 บนนั่นเองค่ะ งวดนี้ได้มา 3 4 5 4 ชอบติดล่างนะคะ ส่วน 3 กับ 5 ชอบติดบนนะคะ อาจารย์บอกว่าแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าสามตัวนี้เล่นได้ทั้งบนและล่างนะคะ FC บนล่างไปเลยเนาะ สามตัวนี้บนล่างนะคะ เพิ่นก็จะจับคู่ออกมาให้ FC ทางช่องได้เบิ่งพิจารณาเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ มักตัวใดก็จัดตัวนั้น ก็จะมี 03 04 05 93 94 95 13 14 15 23 24 25 นะคะ กันเบิ้ล 33 44 55 ส่วน 3 ตัวบนเพิ่นให้มาเม็ดเดียว 543 นะคะ ผู้ใดมักตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ FC เพราะว่าเนาะ พิจารณาซอยกันนะว่าเฮาสิคิดคำนวณว่าเลขจะมาตัวใด ไผมักตัวใดชอบตัวใด ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันเด้อค่ะเนาะ แลกเปลี่ยนแนวทางกันนะคะ อ่ะ งวดนี้ขอให้ปังๆ อีกนะคะเนาะ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย ทั้งผู้ให้และผู้รับจงมีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ